สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ วันนี้นะครับเราจะพาทุกๆคนนะครับ มารู้จักบอนสีนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า ทับทิมชมพูนะครับ ทับทิมชมพูนะครับ มีลักษณะอย่างไร ไปดูกันเลยครับ ลักษณะของทับทิมชมพูนะครับ คือใบนะครับ ส่วนประกอบก็คือใบนะครับ ใบ ใบจะยาวนะครับ ใบจะยาว หางยาวนะครับ สี สีคือสีชมพูนะครับ การกัดนะครับ สีพื้น สีพื้นของใบนะครับ คือสีเขียวนะครับ แล้วก็กัดสีมาจะเป็นสีชมพูนะครับ เม็ดสี เม็ดสีคือสีชมพูนะครับ สีชมพู อ่า ออกจางๆหน่อยนะครับ กระดูกนะครับ กระดูกจะเป็นสีชมพูเลยนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าเป็นสีชมพู สะดือนะครับ สะดือก็เป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูออกดำๆหน่อยนะครับ อ่า การกัดสีนะครับ จะกัดสีจากกระดูกนะครับ วิ่งออก วิ่งออกนะครับ จะเป็นสีชมพู แล้วก็จาง จางเป็นสีขาวๆนะครับ ขาวๆ บางใบนะครับ อาจจะมีคล้ายๆเกล็ดเงินนะครับ เกาะอยู่ตามจุดนะครับ เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ซึ่งใบนะครับ จะมีลักษณะนิ่มนะครับ ใบจะมีลักษณะนิ่มนะครับ ห่อหน่อยๆนะครับ ห่อนิดๆนะครับ ห่อนิดๆห่อนิดๆนะครับ เม็ดสีก็จะกลาย เม็ดสีก็จะกระจายทั่วนะครับ ทั่วใบนะครับ เป็นจุด เป็นจุด เป็นเม็ด เป็นเม็ดนะครับ ลักษณะก็คือคล้ายๆจะกับทับทิมแดงนะครับ แต่ทับทิมแดงคือสีก็คือจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นคู่แฝดคือจะเป็นสีชมพูนะครับ อ่า เรามาดูลักษณะของ ของก้านเลยนะครับ ของก้าน ก้านของทับ อ่า ก้านของบอนสีที่มีชื่อว่าทับทิมชมพูนะครับ มีลักษณะนะครับ ก้านที่เชื่อมกับใบจะเป็นสีเขียวนะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ วิ่งลงมานะครับ โคนก้านนะครับ โคนก้านที่ขึ้นมาจากหัวนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ จะเป็นสีดำ อ่า ก็จะบางทีก็จะมีลายจุด จุดดำครับ เป็น เป็นที่ เป็นที่นะครับ เป็นจุด เป็นจุดนะครับ ลักษณะสีดำคือวิ่งเลยนะครับ วิ่งจากโคนก้านนะครับ ขึ้นไปหา หาใบนะครับ สีดำจะวิ่งขึ้นเลยนะครับ จะวิ่งขึ้นเลย จะวิ่งขึ้นนะครับ คือ พอมาถึง ใกล้ปลายๆนะครับ สีดำก็จะ จางเอานะครับจางกลายเป็นสีเขียวเริ่มจะอมเขียวนะครับอมอมเขียวแล้วก็จะเป็นเขียววิ่งขึ้นเลยนะครับ วิ่งขึ้นนะครับไปหาใบเลยนะครับ จะมีเส้นนะครับ จะมีเส้น เส้นนี้คือจะเป็นเส้นเขียวนะครับ เส้นเขียวจะมีเส้นนะครับเส้นซึ่งแบ่งนะครับจะเป็นเส้นสีเขียวนะครับวิ่งนะครับ จากนะครับใบนะครับลงมาถึง ยันก้านเลยนะครับยัน โคนก้านเลยนะครับ จะเป็น ทุกใบนะครับจะเป็นทุกใบ อ่าและนี่คือรายละเอียดของ บอนสีเจ้าทับทิมชมพูกันแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ช่วย กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ หา รายละเอียดของบอนสีแต่ละชนิดต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับ